ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวสภาพดีราคาดีๆ ในนี้อาจจะตอบโจทย์ได้ครับ ลองตามเข้าไปชมในคลิปกันดูได้เลยครับ มาดู Isuzu Adventure กันครับ คันนี้เป็นรถปี 1999 ครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีเทอร์โบ เกียร์ธรรมดา เครื่องดีช่วงล่างแน่นนิ่งๆ ไม่ดัง เลขไมล์ 240,000 กว่าโล แอร์หนาว จอ Android แม็กไมยางปี 23 เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษี 25 มีนาปี 68 ก็ขาดมา 2-3 เดือนแล้วครับ สีฝากระโปรงหน้ากับคิ้วหลังคาไม่ค่อยสวยขายตามสภาพ แค่แม็กยางก็คุ้มแล้วเจ้าของว่างั้นนะครับ สนใจพูดคุยต่อรองได้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 67,000 บาทครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ดูว่ารถเป็นยังไงสภาพต่างๆ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับคันนี้อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆ เพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ เบอร์โทรให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วครับ ยังไงก็ตาม อย่าลืมครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ มาดู Honda CRV ครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 2 รถปี 2003 ครับ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องเดิม ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส หน้าหลังเดิมๆ สีเดิมบางๆรอบคัน ภายในสวย มีเบาะขาดนิดหน่อย ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ครบหมดครับ อันนี้ก็ต้องดูแลซ่อมแซมกันอยู่มั้งครับ ไม่งั้นก็ต้องหาผ้าหุ้มเบาะมาหุ้มครับ เพราะว่าถ้าทำใหม่ทั้งคันก็หลายตังค์อยู่ครับ หรือไม่ซื้อมือสองมาหลายพันอยู่ครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สีสวยรอบคัน ช่วงล่างดีไม่มีดัง เพลงมีฟัง แอร์ออโต้หนาวๆ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกลองสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 45,900 บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารผ่านวิดีโอคอลก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถตัวจริง และเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ต่อรองราคาให้ดี แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ Mazda Tribute 3.0 รถปี 2005 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่องเดิมๆ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายนอกสีเดิมๆ ตำหนินิดหน่อย ภายในตามสภาพการใช้งาน แอร์เย็น ทางไกลได้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองสอบถามกันผ่านวิดีโอคอลดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่าสภาพต่างๆเป็นยังไง รูปลงไม่เยอะนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 69,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ดีๆ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Harrier 3.0 รถปี 2006 กันครับ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดี เกียร์เข้าปกติ ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น ภายในสวย แก๊ส LPG หัวฉีด ภาษีปี 69 เอกสารพร้อมโอน รถพร้อมใช้ คันนี้ต้องตรวจสอบดูครับว่าแก๊สติดมานานหรือยัง ถังแก๊สเหลืออายุเท่าไหร่ แล้วก็ตรวจสอบดูครับว่ารถวิ่งไปกี่กิโลกันแน่ เพราะในรูปนี่คือไมล์ 110,000 กว่านะครับ ถ้า 110,000 กว่าก็แสดงว่าใช้แก๊สมาไม่เยอะก็อาจจะคุ้มครับ ถ้าหากติดแก๊สยังไม่นาน ก็ลองตรวจสอบกันดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 129,000 บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผ่านวิดีโอคอล ขอดูเล่มตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในเล่มดูครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินกันนะครับ คันนี้อยู่รามคำแหงซอย 60 กรุงเทพมหานคร ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Honda CRV ครับ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 2 รถปี 2003 ครับ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องเดิม ใช้น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊ส หน้าหลังเดิมๆ สีเดิมบางๆรอบคัน ภายในสวย มีเบาะขาดนิดหน่อย ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ครบหมดครับ อันนี้ก็ต้องดูแลซ่อมแซมกันอยู่มั้งครับ ไม่งั้นก็ต้องหาผ้าหุ้มเบาะมาหุ้มครับ เพราะว่าถ้าทำใหม่ทั้งคันก็หลายตังค์อยู่ครับ หรือไม่ซื้อมือสองมาหลายพันอยู่ครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สีสวยรอบคัน ช่วงล่างดีไม่มีดัง เพลงมีฟัง แอร์ออโต้หนาวๆ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกลองสอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 45,900 บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารผ่านวิดีโอคอลก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถตัวจริง และเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ต่อรองราคาให้ดี แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ช่วงบอกทริค มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Honda CRV 2.0 กันครับ ในเมืองจะ 8-10 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 12-14 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ 10-12 กิโลลิตรครับ สำหรับรุ่นที่เป็น 2.4 ก็จะกินน้ำมันเยอะกว่ากันประมาณ 1 กิโลลิตรนะครับ อันนี้ก็คือค่ามาตรฐานของโรงงานครับ ใช้จริงก็อาจจะลดไป 1-2 กิโลลิตร แล้วแต่สภาพรถยนต์และพฤติกรรมการขับขี่นะครับ ยังไงก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจซื้อรถกันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ